พบกันอีกแล้วเด้อ <coughs> นี้มาทำ ไส้ Pentel เหมือนเดิมครับ Pentel energel 0.5 0.7 1.0 เหมือนเดิม ก็แต่ว่าจะเป็นสีเงินนะครับ ก็ มาทำให้ดูเพลินๆ เฉยๆ <laughs> มีออเดอร์มาเพิ่มอีก3ตัวนะครับ ก็เลยต้องทำเพิ่มนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานได้ลงคลิป ยาวๆ คุยกันไปด้วยอะไรไปด้วย มันมีคนดูเว้ย <laughs> ไองานหลักผมนะ แล้วผมก็ทำนะ มันดันไม่ค่อยจะมีใครมาฟังมาดู เป็นความรู้ล้วนๆ เรื่อง ซ่อมหูฟังอะไรนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีใครดูเว้ย แต่เรื่องพูดเรื่องคุยกัน สัพเพเหระ อย่างเมื่อวาน 20 กว่านาที ก็มีคนดูเว้ย แปลกดี <laughs> ก็ ดีครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แบบ พูดไปเรื่อยๆ ทำงาน เพลินๆ อะไรประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม <coughs> วันนี้มาทำสีเงินนะครับ ก็ขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียมนะครับ เนื้อมันนิ่มเนาะ รอบต้องสูงครับ พอรอบสูง มีดมันจะไม่ติดครับ ต้องใช้รอบสูงกว่าเจ้าตัว ทองเหลืองนะครับ 0.5 0.7 1.0 นะครับ ค่อยๆทำตามไป เห็นไหมครับ มันเริ่มมันดูดมีดครับ บางทีมัน อาจจะทำให้ใบมีดเราเสียได้นะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึง บางทีมัน ดูดจนเครื่องดับเลยก็มีนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมราคามันไม่เหมือนกัน ต้องเสียเวลานั่ง ทำ มาเหลามีดใหม่อะไรมีดใหม่อะไรอีก มีด ก็ไม่ใช่จะเหลากันง่ายๆมีดขาวนี่เหลายากนะ <laughs> คาบายมันแค่เปลี่ยนได้นะ ขันเปลี่ยนนั่นแหละ <coughs> แต่ก็ไม่ควรให้มันหักเนาะ คาบาย เม็ดหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะ เม็ดคาบายอ่ะ มีดขาวมันก็ไม่แพงแหละแต่ว่ามันต้องมานั่ง เจียนั่งเหลาอีกอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ถ้ามันองศามันไม่ได้เนาะมันก็กึงไม่เข้านั่นเอง ก็ อย่างที่นายช่างทั้งหลายเขาก็รู้ๆกันอยู่ การลับมีดขาวนี่คือ นรกสุดๆ ตัดธรรมดาก็ไม่เข้านะ ถ้าไม่มี น้ำมันก็ไม่เข้าอีก โอ้ จะไม่ให้ราคามัน150ได้จังได้ เนี่ยครับ <laughs> พอจะเสร็จ ตัวหนึ่ง คือหนึ่ง เหตุผลที่ราคามัน ไม่เท่ากันเนาะเพราะว่า มันใช้เวลาเยอะกว่า พอมันใช้เวลาเยอะกว่าครับ มันก็นำพา แทนที่ผมจะทำสีทองได้กี่อันนะ10 อัน20 อันอะไรประมาณนี้นะ แล้วผมทำไอ้สีเงินได้ประมาณ5 อันมั้ง ถ้าเทียบกันแล้วนะ ประมาณนั้นนะ บางทีค่าเสียเวลามันก็ เป็นมูลค่าเนาะ <laughs> บ่นไปงั้นแหละ แต่เวลาเขา เอาไปใช้ แล้วเข้าชุดกับพวกวิสตาพวกอะไรก็สวยนะสวยเลยแหละ เข้าท่าดี เพราะว่า เราก็ทำมาเพื่อวิสตานะ วิสตาผมก็มีแท่งหนึ่ง แต่ก็ ไม่ค่อยได้ใช้ วิสต้าไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ก็มีนะ ส่วนใหญ่ใช้วิโตมากกว่า วิสต้า กลัวมันเป็นรอยอ่ะ <laughs> แต่ก็ยังว่าเนาะถ้ากลัวเป็นรอยจะซื้อมาทำไมวะ โรคจิต กลัวซื้อมาแล้วแบบใช้แล้วก็ของเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันเป็นรอย แปลกดีเหมือนกันมนุษย์ จอรูเรียบร้อย เปลี่ยนมีดแป๊บหนึ่ง มีดขาวนี่ ก่อนหน้านี้นะครับ <coughs> ก่อนหน้านี้นะ มันยาวอย่างนี้เลย หาว่าโม <laughs> เนี่ยมันเหลือแค่นี้ตอนนี้ มันเหลือแท่งแค่นี้มีดขาวผม จากที่ ยาวนะมันแท่งหนึ่งมัน ยาวประมาณกี่เซนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ15 เซนมั้งยาวๆอ่ะมีดขาว แล้วมาแบบ ทื่อๆนะมาเป็นแท่งๆอ่ะไม่มีปลายไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหรอก มาเป็นแท่งๆเฉยๆอะไรเปล่าๆ <laughs> ดูใช้งาน ใช้ไปใช้มาเหลือเท่าที่เห็นแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นเม็ดคาบายเนาะ เม็ดคาบายดีครับแต่แพง ใช้ดีแต่แพง เวลามันบิ่นเวลามันแตกอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนเนาะหรือว่าถ้ามันไม่เข้าแล้วเราก็ต้องเปลี่ยน ราคาก็ ไม่ธรรมดาเลย ทั้งด้าม นี่ซ้ำแล้วซ้ำใหญ่เลย ไปกันใหญ่ในเรื่องราคา ด้ามคาบายด้ามหนึ่ง 700-800 บาท ค่อนข้างแพง แต่บาง ร้านก็ถูกบางร้านก็แพง แต่ถ้า ซื้อของดีมัน ก็ดีครับ อย่างว่าแหละ ของถูกและดีไม่ค่อยจะมีในโลกเท่าไหร่ ซื้อไว้ก็ใช้ได้นาน อย่างว่าครับ ของแพง มักดี ของดีก็มักแพงเป็นธรรมดา <laughs> ทำร่องอีกที เมื่อกี้ก็วัดรูไปแล้ว ก็สวมได้ผมวัดทุกอันนะ ไม่มีอันไหนที่ผมไม่วัด บางท่านบางคนเอาไปแจ้งว่า เฮ้ย ใส่ไม่ได้ นู่นนี่นั่น อาจจะ error บ้างนะครับแต่ว่า90%เลยนะครับ90 90ให้95เลยก็แล้วกันว่า ใส่แล้วพอดี ห้องรับประกัน ว่าผ่านการ test ทุกตัว ก่อนมันจะออกไปสู่สายตาประชาชน <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ย น้ำยา ก็เปลือง มีดก็เปลือง กึงก็ยาก ขอเถอะครับราคา ไม่ได้รุนแรงเลย กับความยากที่ต้อง มานั่งทำ อะไรแบบนี้ บ่นไปงั้นแหละ มันดีดเข้าตาอีกเอาเข้าไป บางทีก็หงุดหงิด <laughs> หงุดหงิดตัวเองทำไปทะเลาะกับตัวเองไป ไม่เข้าใจเหมือนกัน เปื้อนกล้องหมดแล้วมั้ง ยังได้อยู่เว้ยรอดเว้ย ดูเลย อ๋อ ยุ่งลุงลังจังเลย ครับมารูเนี่ยนะ สุดยอดละ สุดยอดแห่งความ สุดยอดแห่งความลุงลัง ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อ พี่ๆเพื่อนๆลูกค้าที่น่ารัก ผมทำให้ได้หมดเลยจ้า ไม่เกี่ยงเด้อบ่นไปงั้นแหละ มีออเดอร์มาก็ดีใจ พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้ใช้กันเนาะ คือมันก็มีคนมานั่งดูผมบ่นนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็งี้ก็ไม่ได้บ่นอะไรขนาดนั้นหรอกพี่ ก็นั่งคุยกันทำงานอะไรงี้ไปเผื่อแบบ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ไหมไม่รู้ ผมก็สื่อสารอยู่ทางเดียวเนาะ <laughs> ลงคลิปไปเมื่อวานมีคนดู20 กว่าคนไป กับไองาน ที่ผมทำเป็นหลักอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยมีใครดูแปลกเหมือนกัน มาเข้าใจไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร ขอขอบคุณที่เข้ามาดูน่ารักทุกคนนะจ๊ะ มี เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมครับ <laughs> ลูกค้าบางคนแจ้งมาว่า เฮ้ยพี่ทำไมส่งเร็วจังเลย พี่เป็นบุรุษไปรษณีย์หรือเปล่าเนี่ย เพิ่งโอนเงินไปแป๊บเดียวเอาไปส่งเลยนะ จริงๆมันก็ ใครๆก็อยากได้เร็วอะเนาะผมคนนึงแหละที่ อยากให้ลูกค้า ได้ใช้เร็วๆ ก็เครื่องก็มีอยู่กับมือครับ ร้านหรือว่าที่อยู่ของผมที่อยู่ปัจจุบันนี้ มันก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ ไปรษณีย์ด้วยครับ ตั้งใกล้ๆไปรษณีย์เลย ก็ ปั่นรถจักรยาน ออกไป ครึ่งนาที <laughs> มันอยู่ติดนี่เลย นิดเดียวเอง แป๊บเดียวก็ถึง แล้วไปรษณีย์สาขาที่ผมอยู่เนี่ยมันปิดตั้งทุ่มนึงไง ก็ถ้าสมมุติว่าโอนเงินทันก่อน 4-5 โมงอะไรเงี้ยครับผมก็ นั่งทำให้ได้เลย ไม่ได้สั่งจำนวนแบบ100 ชิ้น200 ชิ้นอะไรอย่างงี้ ก็ 2-3 ชิ้น5 ชิ้น10 ชิ้นอะไรเงี้ยผมก็ทำให้ได้เลย เว้นแต่ว่า ติดธุระ ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็น้อยครับเพราะว่าเป็นห่วงงาน เป็นห่วงงานหน้าร้านด้วยครับ เป็นห่วงพี่ๆเพื่อนๆด้วยที่เขาจะต้องโอนเงินมาแล้วก็ต้องมานั่งรอว่าเมื่อไหร่จะส่งของอะไรเงี้ยครับซึ่ง ผมไม่มีประวัติการโกงหรือว่าประวัติ ในทางที่ไม่ดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราซื่อสัตย์กับอาชีพครับ แล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าด้วย พูดง่ายๆคือแคร์ลูกค้า มากๆ เขาก็เป็นผู้มีพระคุณของเราเนาะ พอเราเติบโตมาได้ ก็ เป็นเพราะ พี่ๆเพื่อนๆลูกค้าที่คอยอุดหนุนสนับสนุนเรามาโดยตลอดเนาะ ก็ไม่มีอะไรวันนี้ ออเดอร์ แป๊บนึงนะอาจจะลกๆหน่อย มี สีทองมาอีก 6 ชิ้นแล้วก็สีเงิน อีก 3 ชิ้นนะครับก็ทำเพิ่มให้ เมื่อวานก็ลงวิธีการทำตัวสีทองไปแล้ว ก็ ดูก็เพลินๆดีผมเองก็เปิดดู นิดๆหน่อยๆว่าพูดอะไรไปบ้าง <laughs> โอเควันนี้มาทำ ไส้ Pentel energel ครับ ขนาด 0.5 0.7 1.0 ครับ สีเงินนะวันนี้มาทำสีเงินให้ดู ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับแล้วก็ใครที่พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วอยาก จะติดต่อซื้อสินค้าก็ซื้อได้ในเพจ Lamy Story by RimYom นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรับกี่ชิ้นแบบไหนไส้อะไร ยังไงหรือจะให้คัสตอมทำงาน สั่งตัดอะไรยังไง ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ไม่ว่ากัน รับทราบครับผม <laughs> แวะเวียนเข้ามาเด้อ ขอบคุณครับ